สวัสดีค่ะ หญิงพิชญ์พาเที่ยวนะคะ หลังจากที่หญิงพิชญ์ได้รีวิวนะคะ ก็คือตัวสแตมป์ที่สะสมสินค้าพรีเมียมของ 7-Eleven นะคะ วันนี้เราก็จะมาอวดของกันนะคะว่าได้อะไรมาแล้วบ้างนะคะ อันดับแรกเลยที่หญิงพิชญ์ไปแลกนะคะ เพราะว่าใช้สแตมป์น้อยสุดค่ะ ก็คือตัวนี้ กระเป๋าผ้านะคะลาย น้องบาวแล้วก็มินเนี่ยนนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีขนาดอยู่ที่ 11 คูณ 45 คูณ 43 เซนค่ะ ใบใหญ่มากๆเลยนะคะ นี่ใส่ของได้จุใจเลย มีซิปให้ด้วยนะคะ นี่นะคะ สามารถปิดได้ แล้วก็ข้างในก็จะมีตัว ช่องใส่ของได้อีกนิดนึง ตัวกระเป๋าเล็กๆนะคะ ก็เขาจะมี2สีนะคะ กะว่าเดี๋ยวจะ ไปแลกอีกใบหนึ่งที่เป็นใบสีน้ำตาลค่ะ ที่แลกใบนี้เพราะว่าชอบลายตัวอันนี้มากกว่า แต่ว่าถ้ามีแล้วก็ต้องมีให้ครบนะคะ ก็เดี๋ยวต้องไปแลกเพิ่ม อันนี้ใช้สแตมป์79 บาท แล้วก็บวกเงิน 1 บาทนะคะ ถ้าเป็นแต้มก็คือ 7,900 แต้มนะคะ แต้มก็คือตัวคะแนน All Member เนี่ยแหละ อันที่2ค่ะ ก็จะเป็น แก้วมัคนะคะ อันนี้ก็จะมี2ลายเหมือนกัน แต่เรา ชอบลายน้องบ่าว เราก็จะแลกมาตัวนี้ ก็จะเป็น ฝาซิลิโคนนะคะ ไว้สำหรับปิด แล้วก็ในชุดนะคะ เขาก็จะมี ถุงผ้า ด้วยนะคะ เอาไว้ใส่แก้ว ลายน่ารักมาก แล้วก็ตัวแก้วนะคะ ใบใหญ่เลย เป็นลายแบบนี้นะคะ เป็นแก้วเซรามิกนะ ตัวนี้สามารถนำเข้าไมโครเวฟได้ไม่เกิน 5 นาทีนะคะ ตัวนี้นะ อันนี้ใช้สแตมป์109 บาท บวกเงิน 1 บาทนะคะ หรือไม่ก็แต้ม All Member ก็คือ 10,900 แต้ม แล้วก็ตัวถัดไปนะคะ ไปแลกมาทีเดียวเลยนะคะ ก็จะเป็น ชุด อะไรเนี่ย ชามสแตนเลสยกแก๊งนะคะ เขาก็จะมาเป็นทั้งหมด3ใบ นี่นะคะ ก็จะซ้อนกันมานะ มี3ขนาด เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นลายมินเนี่ยนกับหมีบ่าว นี่ข้างในก็จะเป็นสแตนเลสค่ะ แล้วก็เป็นฝา ตรงนี้ก็จะเป็นซิลิโคนแล้วก็เป็นพลาสติกนะ อันนี้ไม่สามารถนำเข้าไมโครเวฟแล้วก็เครื่องล้างจานได้นะคะ มี3ไซส์ให้เราเลือก นี่ อันนี้หญิงพิชแลกมาเพราะว่า จะติดเอาไว้เวลาไปเที่ยวปิกนิกนะคะ ไป กางเต็นท์มันจะได้มีพื้นที่สำหรับใส่ของ เพราะบางทีเนี่ยเรามีของที่ ทำกินแล้วก็หรือมีของสดอะไรแบบเนี้ยอยากจะเก็บ ก็ ใส่ชามนี้ไว้ อันนี้นะคะใช้แสตมป์199 บาท บวกเงิน 1 บาทนะคะ ถ้าเป็นแต้ม All Member ก็จะอยู่ที่ 19,900 นะคะ แล้วก็ยังเหลืออีกชิ้นหนึ่งซึ่งยังไม่ได้รับของก็จะเป็นกล่อง ที่ ใช้คันตัวแต้มหรือตัวสแตมป์เยอะมาก ก็คือ 709 บาทนะคะ บวกเงิน 1 บาท ก็เดี๋ยวได้ของเมื่อไหร่ เดี๋ยวจะมารีวิวให้เพื่อนๆอีกทีนึงนะคะ สำหรับ คนที่เป็นสาวกของ พรีเมียม ก็ บางคนก็มีเทคนิคในการสะสมสแตมป์นะคะ ก็คือเลือกของที่ใช้ประโยชน์นะคะสำหรับเราแล้วก็ได้ตัวสแตมป์เยอะๆนะคะ ของหญิงที่ก็จะเลือกซื้อเป็นพวกยาสีฟันยาสระผมอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นของใช้ในชีวิตประจำวันนี่แหละ แล้วก็ได้ทั้งของมาใช้แล้วก็ได้ทั้งสแตมป์ด้วย ถ้าเกิดใคร ได้สแตมป์มาไม่อยากแลกของก็ สามารถใช้แทนเงินสดได้ด้วยนะคะ ยังมีเวลานะคะ ยังสะสมได้อีก ได้หลายเดือนเลย แล้วก็นอกจากสินค้ากลุ่มนี้นะคะ ในของเซเว่นเองเนี่ยเขาก็ยังสามารถเอาสแตมป์ไปแลกเป็นสินค้าประเภทอื่นได้นะ อย่างเช่นพวกชุดหม้อชุดอะไรแบบเนี้ย ซึ่ง เราก็ สาวก พวกของลายแบบนี้นะ เราก็เอาเนี่ยแหละ แล้วก็มีอีกอันนึงที่หญิงพิชไม่ได้แลกนะคะ ก็คือหมอนผ้าห่ม เพราะว่าหมอนผ้าห่มเยอะมาก ก็เลยไม่เอาแล้วนะคะ ก็เลยเอาพวก ของพวกนี้ดีกว่า แก้วแล้วก็กระเป๋าเนี่ยแหละ ก็ จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะ สนุกสนานในการสะสมแสตมป์นะคะ เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ